Okay, I think we are pretty much done now. Eee, this is heavy. Whew. This thing is cold.
วิถีชาวบ้านตามชนบทของไทยนั้นมักเป็นอะไรที่แปลกตาและสร้างความประหลาดใจให้กับชาวต่างชาติเมื่อได้เห็นเสมอๆ จนชาวต่างชาติหลายคนอยากที่จะได้มาสัมผัสและเห็นกับตารวมถึงเรียนรู้วิถีเหล่านั้นด้วยตัวเอง เหมือนกับคุณโอลิเวอร์ยูทูบเบอร์หนุ่มจากแคนาดา ที่ได้รับคำชักชวนจากแฟนช่องชาวไทยของเขาให้มาเที่ยวชมและเรียนรู้การทำฟาร์มที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น โดยเขาได้เล่าว่า เมื่อสองสัปดาห์ก่อนที่เขาจะเริ่มทำคลิปนี้ เขาได้โพสต์ถามแฟนๆช่องว่ามีใครพอที่จะรู้จักฟาร์มเล็กๆในประเทศไทยหรือไม่ ที่เขาสามารถอยู่และไปช่วยงานได้ หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีชายชาวไทยท่านหนึ่งที่มีชื่อว่ากง ได้ตอบกลับมาว่า ที่บ้านของเขามีฟาร์มเล็กๆและยังมีงานให้ทำอีกมากมาย และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เขานั่งรถไฟมาในวันนี้ และในอีกหกชั่วโมงข้างหน้าเขาจะได้พบกับชายแปลกหน้าที่ไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อน เมื่อเดินทางถึงสถานีรถไฟขอนแก่น เขาได้เดินเท้าต่อเพื่อหาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ จากนั้นก็จะเดินทางต่อไปยังบ้านของคุณกงที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เมื่อเดินทางถึงบ้านของคุณกงทั้งสองก็ได้ทักทายและแนะนำตัวกันเล็กน้อย ก่อนที่ครอบครัวคุณกงจะต้อนรับเขาด้วยอาหารค่ำมื้อเล็กๆที่แสนเรียบง่ายแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นกันเองและอบอุ่น ในเช้าวันต่อมาเขาได้เดินออกมารอบๆบ้านและได้พบกับคุณลุงและคุณป้าเจ้าของบ้านที่กำลังดูแลผักสวนครัวอยู่ ทำให้ในเช้าวันนี้คุณโอลิเวอร์ได้เรียนรู้ชื่อรวมถึงวิธีเก็บผักสวนครัวไทยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบวบ ข่า กวางตุ้งหรือพริก หลังจากเก็บผักและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วผักทั้งหมดนี้ก็จะถูกนำไปขายที่ตลาด และกิจกรรมต่อไปที่เขาจะได้ทำก็คือการสร้างบ่อปลา ซึ่งเขาก็ได้ไปช่วยตั้งแต่การตัดไม้ไผ่ เรียงอิฐ และปูแผ่นพลาสติกรองพื้น จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปวางกับดักเพื่อจับหนูนาต่อ หลังจากวางเหยื่อเรียบร้อยแล้วเขายังได้มาเคลียร์ทางเอาใบไม้ออกเพื่อที่ในตอนกลางคืนจะได้ไม่เดินเหยียบใบไม้ เขาบอกว่าหากเราเหยียบใบไม้พวกนี้หนูก็จะได้ยินและหนีไป คุณกงยังเล่าให้เขาฟังอีกว่า ถ้าสังเกตดูที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็จะเห็นว่ามีขี้นกอยู่ นั่นก็หมายความว่านกจะกลับมานอนที่ต้นไม้นี้ทำให้คุณกงสามารถมาล่านกที่จุดๆนี้ได้ เขายังบอกอีกว่าตามปกติแล้วตัวเขาไม่ได้ชื่นชอบการล่าสัตว์เท่าไหร่นัก แต่นี่เขาก็เข้าใจได้ว่าเป็นการล่าเพื่อไปกินเป็นอาหารและเพื่อความอยู่รอด ในเช้าวันต่อมาคุณกงและครอบครัวก็ได้พาเขาไปที่ไร่อ้อยเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตและเตรียมที่ดินสำหรับการปลูกอ้อยในฤดูถัดไป คุณโอลิเวอร์เล่าว่า อ้อยเหล่านี้ถูกตัดไปบางส่วนแล้วเมื่อสองวันก่อนซึ่งชาวบ้านจะทำงานเกือบตลอดทั้งคืน บางส่วนจะทำหน้าที่ตัดต้นอ้อยและกองไว้รวมกัน จากนั้นก็จะมีคนขับรถแทรกเตอร์มาเก็บต้นอ้อยทั้งหมดใส่ในรถบรรทุก และส่งไปขายที่โรงงานที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนัก เพื่อผลิตเป็นน้ำตาลต่อไป โดยอ้อยเหล่านี้จะมีราคาตันละ หนึ่งพัน บาท หลังจากนั้นในช่วงบ่ายเขากับคุณลุงก็ได้ไปที่ไร่อีกครั้งเพื่อเตรียมวางระบบน้ำ ทำให้ในวันนี้คุณโอลิเวอร์ได้ช่วยงานหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการตัดอ้อย ลากสายวางระบบน้ำในไร่ซึ่งเขาบอกว่า เขาเคยทำงานคล้ายๆแบบนี้เมื่อตอนทำงานอยู่ที่ลานสกีในฤดูหนาวที่บ้านเกิด เพื่อรดน้ำที่ลานน้ำแข็งในทุกคืน ซึ่งมันใช้ระบบเดียวกันแต่ต่างวัตถุประสงค์กันเท่านั้นเอง และอีกหนึ่งอย่างที่เขาได้เรียนรู้จากที่นี่ก็คือ ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่มีจรรยาบรรณในการทำงานสูงมาก ไม่มีใครต้องมาร้องขอให้พวกเขาออกไปทำงานเลย พวกเขาจะออกไปทำงานกันโดยที่ไม่มีใครบ่น เพราะพวกเขารู้ดีว่าถ้าไม่ทำงานก็จะไม่มีผลผลิตให้เก็บเกี่ยวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แล้วพวกเขาก็จะไม่สามารถดูแลครอบครัวได้ ซึ่งเขาเองคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สวยงามและเป็นบทเรียนในชีวิตที่ดี เขายังเล่าอีกว่า พวกคุณอาจจะเห็นว่าพวกเขาเผาอ้อยเพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วจะไม่ได้รับอนุญาตจากทางรัฐบาล แต่พวกเขายังคงทำมันเพราะเป็นวิธีที่จะช่วยทำงานให้เร็วขึ้น ในตอนค่ำคุณโอลิเวอร์ได้มาเดินตลาดนัดเล็กๆเพื่อหาของกินโดยเขาตั้งงบประมาณไว้ที่หนึ่งร้อยบาท เขายังเล่าว่า คนที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรในท้องถิ่นที่มาขายของ พวกเขาจะเก็บเกี่ยวผลผลิตสดๆในตอนเช้าเพื่อนำมาขายในตอนค่ำ คุณโอลิเวอร์เลือกซื้อกล้วยฉาบและผัดเผ็ดปลาดุกกรอบ มาอย่างละหนึ่งถุง เมื่อกลับมาถึงบ้านทุกคนก็ได้มาล้อมวงกินอาหารกันด้วยความเป็นกันเอง หลังอาหารค่ำเขาและคุณลุงได้เดินเข้าไปในป่าเพื่อไปดูกับดักที่ได้วางเอาไว้ และในคืนนี้พวกเขาก็โชคดีมากที่สามารถจับหนูได้ถึงสามตัว เช้าวันต่อมาคุณโอลิเวอร์ทักทายแฟนช่องด้วยการปีนไปโหนอยู่ที่ต้นไผ่ และในวันนี้เขาก็ได้อาศัยอยู่ที่บ้านคุณกงเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว เขาจะพาเดินชมรอบๆบ้านซึ่งตั้งอยู่ริมบ่อน้ำและเขามีความคิดอยากจะทำความสะอาดชานบ้านส่วนนี้เพื่อไว้นั่งตกปลาหรือพักผ่อน เขายังได้พาไปดูว่าตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเขานอนอยู่ในเต็นท์หลังนี้ถึงแม้ว่าพื้นจะแข็งจนทำให้เขารู้สึกปวดหลังบ้าง แล้วมันก็อาจจะไม่ใช่บ้านที่ดีที่สุดแต่ที่นี่ก็มีหลังคาแล้วยังห้อมล้อมด้วยธรรมชาติ ซึ่งสำหรับเขาแล้วมันเป็นอะไรที่ดีมาก กระท่อมตรงนี้ยังใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์และยังมีผลไม้มากมายอีกด้วย ส่วนบ้านของพ่อแม่ชาวไทยอยู่ห่างจากตรงนี้ไปเพียงแค่สองนาทีเท่านั้น และเช้าวันนี้แม่ก็ได้ชวนเขาให้ไปกินข้าวด้วยกันอีกด้วย เมื่อมาถึงคุณพ่อก็ได้บอกกับเขาว่าบ้านหลังข้างๆนี้มีคนเสียชีวิตและกำลังจะมีการประกอบพิธีกรรม แต่ก็ให้เขาไปกินข้าวก่อน คุณโอลิเวอร์เล่าว่า คนไทยจะกินข้าวเยอะมากและเวลาที่จะชวนใครก็ตามมากินข้าว ก็มักจะพูดสั้นๆว่ากินข้าวกินข้าว ซึ่งมันมีความหมายถึงพวกเขากำลังชวนเรากินข้าวนั่นเอง จากนั้นเขาก็พาเราเข้าไปในส่วนงานครัวที่กำลังจัดเตรียมอาหารไว้ต้อนรับแขกที่มาร่วมงาน ชาวบ้านยังได้ให้เขาลองตำส้มตำอีกด้วย จากนั้นเขาก็มานั่งกินอาหารรวมกับชาวบ้าน ซึ่งเขาสังเกตเห็นว่าคนที่นี่มักจะกินอาหารด้วยมือเปล่า พวกเขาจะจุ่มทุกอย่างโดยตรงไปที่อาหารจานนั้นมันเป็นวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากและเขาก็ลองทำมันดู คุณโอลิเวอร์บอกว่ามันทำให้การกินง่ายขึ้นมาก จากนั้นเขาก็เห็นชาวบ้านท่านหนึ่งกำลังดื่มเหล้าขาว มันทำให้เขาประหลาดใจมากที่คนไทยดื่มเหล้าในเวลาเช้าแบบนี้ และชาวบ้านยังเทให้เขาลองชิมอีกด้วย ในตอนค่ำหลังเสร็จจากพิธีเขาก็ได้มาบอกเล่าประสบการณ์ที่ได้รับตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาว่า สิ่งที่ท้าทายเขามากที่สุดคือการท้าทายจิตใจของตัวเอง อย่างเช่นอุปสรรคทางด้านภาษา ซึ่งเขาถือว่าสำคัญมากที่สุดเขาไม่สามารถสื่อสารได้ตามต้องการ ทำให้ในบางครั้งเขาไม่สามารถพูดหรือบอกความรู้สึกได้ และในบางครั้งชาวบ้านก็ไม่ค่อยเข้าใจภาษาจากแอปแปลที่เขาใช้มากนัก แต่เขาก็ยังสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวบ้านและครอบครัวชาวไทยได้ และเขาก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาที่เดินทางในประเทศไทยเขาไม่เคยได้รับประสบการณ์แย่ๆเลย ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ให้ประสบการณ์ที่ดีมากกับเขา และความท้าทายอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกหนูที่ชอบมาทำเสียงก่อกวนเขาในเวลากลางคืน และเขาก็ไม่ได้อาบน้ำอุ่นมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากในการรับมือเพราะในบางครั้งที่นี่มีอากาศที่หนาวมาก มันทำให้เขาข้าม comfort zone ของความสะดวกสบายเพื่อจะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆและเติบโตขึ้น เขาคิดว่าหากทุกคนสามารถข้ามผ่าน comfort zone ของความสะดวกสบายได้ ทุกคนก็อาจจะค้นพบความมหัศจรรย์ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวไทยในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ไม่เน้นความสะดวกสบายแต่เน้นที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตจริงๆของชาวบ้านในชนบทของไทย ซึ่งก่อนหน้าที่คุณโอลิเวอร์จะเดินทางมาประเทศไทย เขาได้ไปลองใช้ชีวิตในฟาร์มของชาวบ้านที่ประเทศกัมพูชามาแล้ว และในทริปต่อไปเขาจะเดินทางไปที่ประเทศลาวต่อ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ